ค่ะวันนี้จะมากินบิงซูนะคะ ตอนนี้นะคะ
เป็นรสอะไรคะบิงซู
รสช็อกโกแลต
โอรีโอ
โอ
แล้วก็มีนี้ด้วยนะ อันนี้ไว้ราดใช่ไหมคะ ราดยังไงทำให้แม่ทำให้ไหม
ไม่อย่าเพิ่งทำค่ะ
อ๋ออย่าเพิ่งทำเหรอคะ
อันนี้จะเป็นแบบสีดำสี
เป็นธงชาติ
แดงสีเหลือง
เหรอคะ
ใช่ค่ะ
น่าอร่อยไหมคะ
อันนี้ด้วยนะคะ
อะไรอ่ะ
ขนมปัง
อ๋อ นี่เป็นช้อนชิมเลยไหมคะ ชิม
สวัสดีค่ะคุณค่ะที่ดูวิดีโอหนูสวัสดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์ให้หนูหน่อยนะคะ
กดไลค์กดแชร์ให้หนูนะคะ
บิงซูร้านนี้อร่อยไหมคะ
อร่อยนะคะถ้าใครสน
หันหน้ามาทางแม่